เรามาต่อกันใน part ที่ สี่ไหม ตอนนี้คือผมรู้แล้ว คือ ผมได้ไปเอาลาวามานะครับ ลาวามา แล้วก็เอาน้ำมา ขุดกันไปขุดกันมา สรุปน้ำแบบลาวาท่วมป่า ผมเลยต้องเอาน้ำมาอุดอะ ลาวาท่วมป่าเลยครับ แบบท่วมจริงๆนะ ท่วมเลยอะ ผมเลยเอาน้ำมาอุด ปิด แต่ก็ได้ obsidian มาครับ เห็นแล้ว เห็น obsidian แล้ว จั่ว จั่ว เอ้ย ทำไมยังไม่ลดอีกวะน้ำอ่ะ ขุดเอาดินก่อน ขุดเอาดินบนรถน้ำก่อน จั่ว นี่นะครับ ได้มาแล้ว จั๊ว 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 น้ำป่าไหลหลาก จั๊ว จั๊ว เอาแล้ว เริ่ม เริ่มเห็นแล้วครับ เริ่มเห็นแล้ว เริ่มเห็นแล้ว จั๊ว ตรงนั้น จั๊ว น้ำป่า จั๊วเลย นี่เกม Minecraft นะเว้ย เกม Minecraft นี่ไม่ใช่เกมแบบใช้สมองนะเว้ย อย่างกับเกมฝึกสมองเลย จั๊ว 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 โอเค น้ำที่เหลือก็ปล่อยให้มันไหลหลากไปแล้วกัน เราเจอ obsidian แล้ว แล้วไหนๆก็ไหนๆแล้ว อีกทางเดียวอุดไป หายเกลี้ยง แม้แต่คนขายลามะก็ตายไปด้วย ว้าว obsidian แต่ละก้อน เวลาขุดนานเกิน เฮ้ย ใจหายหมด มาเยิ้มๆเลย โห แล้วอันเดียวอุดไม่พอด้วยนะ เยิ้มๆเลย โอ้ย ขุดยากขุดเย็นอะไรขนาดนี้วะ จั๊ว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 เลย โอ้ย ขุดยากขุดเย็นเลยจังวะ obsidian ชีวิตจริงมันไม่ขุดยากเท่าอย่างนี้เลย เดี๋ยวติ้งติ้งติ้ง เฮ้ย เอาขุดก้อนนี้อ่ะ โอ้โหมันเป็น มันเป็นกล้องต่อเลย โอ้ย ได้มากี่ก้อนแล้ว ได้มาแปด อีกก้อนหนึ่งแล้วกัน มันน่าจะใช้สักประมาณกี่ก้อนอะกี่ก้อน น่าจะประมาณนี้แหละ น่าจะพอละ งั้นเดี๋ยวไปดีกว่า นี่นะครับที่ผมบอกไปพ่อคาลามะได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว เนื่องจากลาวาได้ท่วมท่วมท่วมบ้านไอ้ท่วม ท่วมคนค้าลามะ ตอนนี้คนค้าลามะได้เสียไปที่เรียบร้อย เหลือแค่ลามะ ที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย ลามะก็หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลับมา แต่เขากลายเป็นศิลาจารึกในหินไปแล้ว <laughs> เขากลายเป็นศิลาจารึกในหิน ลามะเป็นผู้เดียวที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้น นะครับ โอ้ยดำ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  ฝากทุกคนไว้อะไรแด่พ่อค้าลามะ วางไว้ตรงไหนตรงนี้แหละ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันใช่เหรอ <laughs> ว่ามันไม่ใช่แล้ว เอ้ย ขุดยากขุดเย็นจริงๆเลย เดี๋ยวนะ โอ้ย ผมว่า แล้วสร้าง สร้างไว้บนต้นไม้ดีกว่า อ่ะดีป่ะ ไม่น่า ไม่น่าดี สร้างไว้ตรงไหน ใต้ดิน เออ ใต้ดิน เออ คิดได้ไงเนี่ย สร้างใต้ดินเนี่ย <laughs> ขึ้นลงยากลำบาก สร้างไว้ตรงไหนดีท่านผู้ชม ตรงนี้ไหมเออ ตรงนี้ สร้างเป็นห้อง สร้างเป็นห้อง สร้างเป็นห้องแบบนี้ ขึ้นขึ้นขึ้นหน่อย ห้องยกสูง นะครับ ห้องยกสูง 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 จั๊วจั๊ว จั๊วเลย จั๊วจั๊ว จั๊วจั๊ว จังหวะนี้เอาไงต่อ จังหวะนี้ก็ทำการขุดเหมือง โอ้ย จั๊ว ตั้งแต่มาแคส Minecraft เนี่ยคำที่ติดปากคือคำว่าจั๊ว ติดปากสุดแล้วคำว่าจั๊วเนี่ย นี่ปุ๊บ ห้าสี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าไม่น่าใช่แล้ว แป๊บนึงนะ เออ มันเว้นไว้สามช่อง เว้นใช่ปะสามช่องยูทูบเบอร์คนอื่นเขาก็ทำกันสามช่อง เอานี้มาฟึบ แกะ แกะ กึก สองสามใช่ปะ กึก กึก หนึ่งสองสาม ขาด อีกสาม โอเค ไปอีกสามนะครับ สรุปต้องใช้สิบสองก้อน โอ้ my god สิบสองก้อน สิบสองก้อน จุจุ เอามืดแล้ว พรุ่งนี้แล้วกัน พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ เออ เอา เช้าเหรอ ยังยังยัง เอ็กเอ็กเอ็กรีบเลยครับ รีบว่ายน้ำเลย ว่ายน้ำจากคอกโคไดไปที่อเมริกา ว่ายน้ำจากคอกโคไดไปที่อเมริกา อะไรวะ งง นี่ดำน้ำ ดำน้ำ ดำน้ำดูปะการัง โอ้โหบุ้มบุ้มบุ้ม ว่ายน้ำดูปะการังดีกว่า โอ้ย โอ้ย ขุดขุดขุด หนึ่ง สอง โอ้ครบแล้ว ด้วยพลังแห่งการ Skibidi Slider We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year ดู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 ดึงดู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 ดึง ไปกันดีกว่า โอ้ย We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year <laughs> Happy New Year วู้ บู โอ้เธอหวานเจี๊ยบ โอ้ ละฮ่า โอ้เธอหวานเจี๊ยบ Minecraft โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ โอ้ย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  อุ้ย ฆ่ากันชัดๆมาถึงก็จะตายเลย อุดไว้เลย ทางนี้ก็จึกจึก ตรงไหนมีลาวา อุดไว้อ้าย จุดลวก เดี๋ยว ทางนี้ โอ้ โอ้พระเจ้าโอ้เดี๋ยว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  สลืมสลืมอุ้ยเกือบเกือบเกือบ สลืมเลยสลืมเลย เดี๋ยวเรามาสำรวจก่อนที่นี่ที่เราอยู่ตรงนี้มีอะไรบ้าง สัญลักษณ์ อะไรวะเนี่ย อุดไปเลย เอาหินจากโลกมนุษย์มาอุด มันสมเหตุสมผล โอ้ยลาวามีไฟไฟสีฟ้าด้วย ไล่ดับก่อนดิ เอามาเด้ไฟสีเอ้า เอาจุดไฟที่นี่เป็นไฟสีฟ้า อ๋อก็ว่า ว่าจะจุดไฟสีแดงมาแข่งซะหน่อย ที่นี่เป็นไฟสีฟ้าเลยเหรอท่านผู้ชม จุดจุด เดี๋ยวผมผมต้องทำสัญลักษณ์แล้ว เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจื้อเจื้อ นี่เป็นทางกลับบ้าน ทำสัญลักษณ์ไว้ก่อน จั๊วจั๊ว นี่ จั๊วจั๊ว นี่ สวยเสร็จแล้วครับ ทางกลับบ้านเรา โอเค ไว้ มาตะลุยกัน กลับบ้าน โอ้ อุ้ยเมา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  โอ้โอ้เมา ขุดรอบๆก่อน เฮ้ยไม่อยากกลับ ขุดตรงนี้โล่งๆหน่อย ให้มันมองเห็นทั่วสารทิศ โอเค ตรงนี้เป็นประตูนรก ของบ้านเรา จารึกไว้ เมมโมรี่ไว้ โอ้ย อืมโอ้โห โอเค มีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะเลย ฝนตกด้วย กลับขึ้นมาฝนตกทันที กลับมาจากนรกฝนตกทันที โอ้ย ว้าย เผาอะไรดีวะ มีอะไรเผากินอีกไหม อืม อันนี้ไปเก็บ อันนี้มา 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 เก็บ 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 ฮะ ต้นไม้มา เอาไปปลูก เก็บ เอ่อ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไปปลูก อันนี้เอาไว้ไว้ ของไม่จำเป็นก็เอาเอาไปตกแต่งว่าตรงนี้เป็นบ้านของเราทางน้ำ จั๊ว จั๊ว ทำไมมันเป็นงี้วะ จั๊ว จั๊ว ไม่ จั๊ว เออ จั๊ว จั๊ว อย่างงั้นก็ได้อะ อันนี้เป็นที่จอดจอดเรือ อันนี้จะจะทำทำแบบนี้วนซ้ำๆไป นี่ เสร็จละที่จอดเรือ ที่จอดที่จอดทุยที่จอดเฉพาะเรือ นี่ก็จะเป็นต้นไม้กับพืชพืชผลไม้ปีศาจ ปกติเขาใส่ทีละน้อยๆใช่ป่ะ บ้านเราใส่เต็มบ้านเลยครับ เราใส่เต็มบ้านเลยครับ จั่วจั่ว จั่วโจ๊ะเลย ปึ๊บ ถึงโคนบ้านอะ จั่วจั่วจั่ว เอา มัน มันต้องมีเว้นหนึ่งอัน นั่นเอา เอาต้นไม้ไปปลูกรอบบ้าน โอ้ย ฝนตก ฝนตกไปไหนก็ตกที่ไหนก็ตกมันเจ๊ะแม่ฟ้าก็แม่ฟ้าก็พายับถึงว่ามันเจ๊ะเจ๊ะ อ่ะ ปลูกไว้เผื่อมันจะโต ขี่รถเครื่องแต่บนฟุตบาทรถก่อนน้ำชาติอ้าย โอ้ยบ้านเราก็สบายสุขสวีใดเลย มีทั้ง มีทั้งสระน้ำส่วนตัว ที่ไปนรกส่วนตัว ทำส่วนตัว บ้านที่ขโมยแม่มดส่วนตัว มันชิวชิว โอ้ย เฮ้ยโล่ง โอ้ย มาดูกันในคลังกระเป๋า เอ้าลืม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  ลืมว่าต้องเอาไอ้พวกนี้ไปเผา ทำไมอาหารมันไม่ลดเลยวะ จัว จัว ผมสงสัยมาตั้งแต่ที่เล่นมาเนี่ย ไม่เจอ Ender เอ้ยไม่ใช่ ไม่เจอเออพวก Enderman พวกสิ่งมีชีวิตประหลาดเลย ฝนตกไปไหนก็ตกที่ไหนก็ตกมันเจ๊ะแม่ฟ้าก็แม่ฟ้าก็พางับถึงว่ามันเจ๊ะเจ๊ะขี่รถเครื่องแต่บนฟุตบาทกับน้ำสาด โอ้ย เรามานั่งบนเตียงดีกว่า ไปไปห้องสมุดดีกว่าดูในห้องสมุดทำอะไรได้บ้าง โอ้ยฝนตกฝนตก ฝนตกอีกแล้ว โอ้ห้องสมุด อ๋อ นี่ไงรู้แล้ว ไม่ใช่ดิ นี่ไงรู้แล้ว คลาพีส เดี๋ยว คลาพีสมีประโยชน์อะไรรู้แล้ว โอ้ยโอ้ยจะตกจะตก คลาพีสที่เราขุดมามีประโยชน์อะไร โอ้จัว จัวจัว นี่นี่นี่ ประกอบเป็นบล็อก lapis เหรอ แล้วบล็อก lapis มันทำยังไงวะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเอา lapis เวอร์ชันหนึ่งไปก่อนเออนี่ไง นี่ไงท่านผู้ชม เอาไงเด้ สองไปเลยนะ อัพเกลไว้เลยเอาเวลไปเลยเอา pickaxe ด้วย pickaxe pickaxe ก็ต้องเอาเอา หมูได้สามเลยเหรอเอาสามไปเลย เอานี้มาอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้อัพเวลได้ปะเอานี้อัพเวลไม่ได้ว่ะ เสียดาย ฮู้ ประโยชน์ดีสุขภาพดี เจริญ โอ้มืดแล้วนี่ โอเคโอเค อัปเกรดอัปเกรด จัวจัว หูเต็มหมดแล้วอ่ะอ๋อนี่ไงหินหินยอกหินย้อยทุยหินหินงอกหินย้อยเอามานี่ นี่ก็เอากลับไป ใส่ปุ๊บ เหล็กเสร็จยังเอาเหล็กเสร็จแล้ว โอ้ย เออลองทำประตูเหล็กดูไหม ประตูเหล็กน่าจะ work หรือว่าไม่วะ เออ ปุ่มอะปุ่ม เนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะปุ่ม ปุ่มกดกดเปิดปิดประตูอะ หินกับหนังสติ๊ก หินกับหนังสติ๊กเป็นปุ่ม ปุ่มกดเปิดปิดประตูนี่ได้หนึ่งอัน เอามาอันหนึ่ง แล้วพอแปะแบบนี้ปุ๊บปุ๊บเอาปุ๊บปุ๊บ อันนั้นเอาไม้ออก ไม้มันไม่เท่ ก็เอาเหล็กมา ครับสองปุ่มดิเออสองปุ่มต้องใช้สองปุ่ม แล้วก็เอาประตูเหล็กมา ประตูเหล็กมาหนึ่ง ไปสามเลยเหรอ เอาไปทำอะไรวะประตูเหล็ก จึ๊บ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 เอ้า จึ๊บจังหวะนี้เอาไงต่อ จึ๊บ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  จังหวะนี้เอ้ย โอ้ย จุ๊บจุ๊บไม่ได้ว่ะ เอ้ามันไม่ได้อะ มันเสียเวลาไหมเนี่ย เสียเวลาที่คราฟมาไหมเนี่ย จังหวะนี้
ไม่รู้
โอ้โห จังหวะนี้มันก็เปิดไม่ได้ ฮะเปิดได้เปิดได้ เปิดตรงนี้ อ๋อถ้าเกิดปลดเกิดปลดทุย เปิดอีกประตูอีกประตูหนึ่งก็จะไม่ทำงาน อะไรวะ มันสร้างมาทำไมเนี่ย
이놈만 가져가면 돼요. 내 몫은 변무진 씨가 가져요.
อื
그럼 내가 변무진 씨한테 이놈을
ม ยังไงดีวะ
돈 때문에 가족한테 쫓겨났다면서.
โอ้ยเปลี่ยนเป็นกรงเหล็กได้ปะเปลี่ยนเป็นกรงเหล็ก อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร เดี๋ยวนะ
왜 이런 놈한테 속았
ถ้าเกิดว่า เอออันนี้ก็ ก็ทำเลื่อยเลื่อยเอาไปทำอะไร เลื่อยไม่รู้เอาไว้ทำอะไร อันนี้ เป็นหมวกอันนี้ครับเตาผิงไปหินหินหินเหลือ ครับครับครับโปะ มันจะได้เสมอภาค
그러니까 잔말 말고 받아요.
เฮ้ย Ender Pearl
더 많은
ว่าโอเค ก็เดี๋ยว part หน้า เดี๋ยวผมจะไปหา Ender Pearl หาอะไรเลยนะเดี๋ยว part หน้าก็ น่าจะจบเกมแล้วแหละมั้ง โอเค bye สวัสดีครับ เออ